When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
สวัสดีค่ะ นักเรียนคะยังอยู่ในเรื่องของจำนวนเต็มนะ ขณะนี้นักเรียนสามารถดำเนินการบวกจำนวนเต็มได้ นะคะบวกกันได้นั่นเอง ไปดูซิว่าเราจำได้ทั้งหมดไหมในกรณีการบวกนะคะลักษณะของการบวกจำนวนเต็ม ลักษณะของการบวกจำนวนเต็มจำนวนเต็มมีกี่ชนิดนะ สามนะคะ นักเรียนจะรู้ว่าสัญลักษณ์ที่เป็นเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์ในขณะนี้ไม่ว่าจะนำจำนวนเต็มชนิดใดๆมาบวกกันมาดำเนินการบวกกันนักเรียนคิดผลลัพธ์ได้หรือคิดผลบวกได้ นะเอาลงไปดูคุณทบทวนนิดนึงนะก่อนที่จะไปเข้าในเรื่องต่างๆของการบวก ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้นะคะ อยู่ในผลการเรียนรู้ที่คาดหวังตัวเดิมก็คือคิดผลลัพธ์ได้นั่นเองหรือครูใช้คำว่าหาผลบวกของจำนวนเต็มได้ เป็นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังตัวเดิมนะคะเน้นในเรื่องของการบวกนะ หาผลบวกของจำนวนเต็มได้ หาผลบวกได้นั่นเอง นะหาผลบวกได้ เสร็จไหมคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไม่ได้ยาวเลยนะรู้แล้วนะคะไปดูครูใช้คำว่าทบทวนการบวกจำนวนเต็มทบทวนโดยใช้ลักษณะของตัวอย่าง ตรงนี้เต็มบวกตั้งเต็มบวกเป็นตัวบวก เต็มบวกทั้งคู่บวกกันนะคะเต็มบวกทั้งคู่บวกกัน คิดผลลัพธ์ได้ แปด อันที่สอง จำนวนเต็มลบทั้งคู่รวมกันบวกกัน ได้เท่าไหร่คะ ในขณะนี้นักเรียนรู้แล้วได้ลบเก้าวิธีการคำนวณนำค่าสมบูรณ์รวมออกมาเป็นเต็มลบ ลักษณะของตัวที่สามทบทวนตัวตั้งเป็นเต็มบวกตัวบวกเป็นเต็มลบ อ่า ตรงนี้ไม่เหมือนกันต่างกันเต็มบวกค่าหนึ่งเต็มลบค่าหนึ่ง นะเต็มบวกค่าหนึ่งเต็มลบค่าหนึ่ง ตรงนี้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น ห้า ห้า มีใครยังคิดผลลัพธ์ในกรณีทบทวนโดยใช้ตัวอย่าง ไม่ได้ มีใครคิดไม่ได้ ลองคิดแล้ว ไม่ได้ตอบออกมา แต่เมื่อคิดแล้วเพื่อนตอบไม่ได้ตรงกับเพื่อน มีไหมคะ สี่ ตรงนี้ก็ต่างกันเหมือนกัน นะต่างกันครูให้ตัวตั้งเป็นเต็มลบ ตัวบวกเป็นเต็มบวก ได้เท่าไหร่คะ ลบสี่ สี่ในกรณีคำนวณค่าสัมบูรณ์ต่างนะคะ ยังถือว่ายังใช้ได้เพราะว่าไม่มีใครเสียงออกแปดเลย นั่นคือไม่ได้นำค่าสัมบูรณ์รวม นักเรียนยังเห็นว่าต้องหาผลต่างค่าสัมบูรณ์จะตอบสี่หรือลบสี่ในกรณีตรงนี้ก็ต้องทบทวนให้ดีอีกทีหนึ่งถ้านักเรียนตอบสี่ออกมามันจะเป็นเต็มบวก นะคะ ถ้าตอบลบสี่ก็เป็นเต็มลบเพราะฉะนั้นเวลาหาผลลัพธ์เมื่อคิดค่าสัมบูรณ์ผลต่างสี่แล้วต้องพิจารณาว่า ค่าสัมบูรณ์ที่ได้ออกมาเป็นสี่นั้น มันอยู่ในรูปของระยะทางที่ไปทางบวกหรือทางลบนั่นเองก็จะแสดงว่าต้องตอบให้ได้ว่าเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบด้วยเพราะนั้นข้อนี้ตอบ ลบสี่ ลบสี่ เอาละ นี่คือสิ่งที่เรียนไปส่วนที่ได้เพิ่มเติมจากตรงนี้เดี๋ยวจะพิจารณากันอีกทีหนึ่ง นะครูไปสรุปนะคะ การบวกจำนวนเต็มในตัวแรกพิจารณาโดย เป็นการบวกจำนวนเต็มใช้การนำค่าสัมบูรณ์รวมกัน คำตอบเป็นจำนวนเต็มบวก การบวกจำนวนเต็มบวก ก็แสดงว่าทั้งตัวตั้งและตัวบวกเป็นเต็มบวก การคิดผลลัพธ์ อยู่ในรูปนำค่าสัมบูรณ์รวมกัน ผลที่ได้ออกมาเป็นเต็มบวกนี่เป็นบทสรุปในการคิดคำนวณเรื่องของการบวกที่ตัวตั้งและตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ การบวกเต็มบวก สรุปของก็เรื่องการบวกเต็มบวกนั่นคือเอาข้อหนึ่งที่เป็นตัวอย่างนั้นมาพิจารณาให้ดูว่าเวลาคิดคำนวณนั้นเกิดผลจากอะไร ครูบอกว่านำค่าสมบูรณ์รวมกัน ผลลัพธ์ออกมาเป็นเต็มบวก นำค่าสมบูรณ์รวมกัน ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเป็นบวกก็ได้นักเรียนเขียนไว้ให้พอรู้เรื่องของการสรุป ความหมายในการคำนวณ หรือการคิดผลลัพธ์นั่นเอง อันที่สอง สรุปเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะคะ ตัวนี้ ตัวตั้งเป็นเต็มลบตัวบวกเป็นเต็มลบครูบอกการบวกจำนวนเต็มลบ เหมือนการนำค่าสมบูรณ์รวมกัน คำตอบเป็น เต็มลบ การบวกเต็มลบตัวตั้งเป็นเต็มลบตัวบวกก็เป็นเต็มลบทั้งคู่เลย นำค่าสมบูรณ์รวมกัน นำค่าสมบูรณ์รวมกัน คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบหรือเป็นเต็มลบนั่นเอง นะคะ การบวกจำนวนเต็มลบตัวตั้งเต็มลบตัวบวกก็เต็มลบ การคิดผลลัพธ์ ให้นำค่าสมบูรณ์มารวมกัน ค่าสมบูรณ์รู้จักแล้วค่าสมบูรณ์ลบสองคือสองค่าสมบูรณ์ลบเจ็ดคือเจ็ด รวมกันเลย รวมค่าสมบูรณ์คำนวณค่าสมบูรณ์แล้วได้เก้านำรวมกัน ต่อไปคำตอบจะตอบละ คำตอบที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นลบเก้า นะคะเป็นลบเก้า สรุปในเงื่อนไขที่สาม เงื่อนไขที่สองนี่เสร็จหรือยังคะ ตัวตั้งเต็มลบ ตัวบวกก็เต็มลบ พิจารณาค่าสมบูรณ์รวมแล้วเป็นเต็มลบ นะคะ ต่อไปสรุปในรูปของ ตัวตั้งเป็น ต่างชนิดกันทั้งตัวตั้งและตัวบวก เช่นในเงื่อนไขที่ให้ไว้ มีสองเงื่อนไขคือตัวตั้งเป็นเต็มบวกตัวบวกเป็นเต็มลบหรือ ตัวตั้งเป็นเต็มลบตัวบวกเป็นเต็มบวกก็แล้วแต่ นะคะ ในกรณีที่เป็นตัวอย่างมีอยู่สองข้อนะคะ ข้อสามกับข้อสี่นั่นเองเวลาคิดคำนวณก็ให้อะไร การบวกจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบ เต็มบวกกับเต็มลบ สองตัวไม่เหมือนกันเต็มบวกตัวหนึ่งเต็มลบตัวหนึ่งใครจะเป็นตัวตั้งใครจะเป็นตัวบวกก็แล้วแต่ ที่แน่ๆเป็นจำนวนเต็มบวกค่าหนึ่งเต็มลบค่าหนึ่ง ให้หาผลต่างของค่าสมบูรณ์ ให้หาผลต่างของค่าสมบูรณ์ ตัวอย่างที่ครูเอาขึ้นมาไว้นั่นนักเรียนคำนวณเป็นแล้วนะคะแต่ที่นำมาเขียนเพื่อสรุปให้เห็นว่ามันคิดคำนวณมาจากอะไรนั่นเอง เมื่อกี้ครูถามว่ามีใครคำนวณแล้วคำตอบได้ไม่เหมือนเพื่อน คือไม่ได้ตอบออกมาแต่คิดไว้ในใจแล้วตอบออกมาแล้วมันไม่เหมือนเพื่อนเนี่ย ไม่เหมือนกับข้อที่มันถูกเนี่ย แสดงว่านักเรียนต้องสับสนในการคำนวณเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดู เอาละหาผลต่างค่าสมบูรณ์เอายังไม่ต้องลอกดูตรงนี้ก่อน ให้หาผลต่างค่าสมบูรณ์ในกรณีที่หนึ่ง นะคะ คำตอบจะเป็นจำนวนเต็มแน่นอนแต่จะเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบไปพิจารณาในเงื่อนไข ห้า ห้าตัวนั้นครูไปใส่กรอบไว้เพื่อให้นักเรียนเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นเต็ม บวกถูกไหมคะ คำตอบจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือจะเป็นจำนวนเต็มลบก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับอะไร อ่าอย่างเช่นเป็นเต็มบวก คำตอบเป็นเต็มบวก เราจะพิจารณาตามค่าสมบูรณ์มาก นี่ แปดค่าสมบูรณ์มากเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเต็มบวกครูบอกยังไม่ต้องลอก เดี๋ยวเราเรียนต่อเนื่องไม่ถูกนะคะให้วางปากกาไว้ก่อนให้พิจารณาดู คำตอบจะเป็นเต็มบวก พิจารณาว่าเป็นเต็มบวกเงื่อนไขไหนครูก็ไปใส่กรอบไว้ที่ตัวอย่างที่เป็นกรอบห้าเป็นคำตอบจำนวนเต็มบวกห้าพิจารณาจากไหนตามค่าสมบูรณ์ที่มาก ในกรณีนี้แปดเป็นจำนวนเต็มบวกค่าสมบูรณ์มากกว่าค่าสมบูรณ์จำนวนเต็มลบ ค่าเต็มลบนั้น ลบสามค่าสมบูรณ์เป็นสาม เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์น้อยกว่า นักเรียนจะตอบตามค่าสมบูรณ์มากทีนี้หรือ อาจจะผลลัพธ์เป็นเต็มลบก็ได้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะเป็นเต็มบวกหรือลบ แล้วแต่เงื่อนไขก็เหมือนกันตามค่าสมบูรณ์มาก ตามค่าสมบูรณ์มากไปพิจารณาค่าสมบูรณ์มากในที่นี้คือใคร คือลบหก เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบพิจารณาตามค่าสมบูรณ์มากนั่นเอง นะพิจารณาตามค่าสมบูรณ์มากนั่นเอง นักเรียนก็ไปโยงดูเขียนให้มองให้เห็นว่าพิจารณาจากไหนนั่นเอง อ้าวหลอกไว้ เป็นบวกหรือเป็นลบถามว่ามันเป็นบวกเมื่อไรเป็นลบเมื่อไรใครค่าสมบูรณ์มาก ตัวนั้นก็จะแสดงผลลัพธ์ นะคะเพราะมันต่างกันอยู่ เหมือนมันต้องมาจับคู่ ตีกันนั่นเอง จับคู่ ตีกัน ถ้านักเรียนคิดไปถึงเส้นจำนวนเราจะเห็นว่าถ้าไปบวกมันจะไปขวาพอเป็นลบมันจะมาซ้าย ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นจำนวนเต็มลบมันไปซ้ายแต่พอเวลาเป็นเต็มบวกมันต้องถูกกลับมาเพราะนั้นนั่นคือมันเหมือนเดินย้อนกลับมา ตรงนั้นก็ต้องไปพิจารณาว่ามันเท่ากันเธอนับไปเท่าไหร่ฉันก็นับกลับมาเท่า เท่าที่ฉันมี นะคะเพราะนั้นพอมันมากกว่ามันก็เป็นเงื่อนไขที่จะถูกกลับมาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น เช่น แปดบวกด้วยลบสามนักเรียนไปทางค่าบวกแปดต้องนับกลับมาทางด้านลบสามเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในค่าบวก เพราะระยะทางที่มันไปนั้นมันแปดช่วง นับกลับมาแค่สามช่วง นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะยังอยู่ในค่าสมบูรณ์บวกก็คือระยะห่างยังอยู่ห่างในทางบวกเป็นห้านั่นเอง พอจะมองภาพออกนะคะ แต่ในกรณีของการที่อธิบายบนเส้นจำนวนเราจะอธิบายได้ในกรณีที่ตัวเลขมันไม่มาก เพราะนักเรียนต้องนับจากศูนย์เพราะนั้นถ้าตัวเลขมากๆนักเรียนต้องสรุปได้ว่านักเรียนคิดคำนวณอย่างไร ไม่งั้นเวลาหาว่าลบหกบวกกับลบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นักเรียนคงไม่นั่งเส้นเขียนเส้นจำนวนแล้วก็นับช่วงได้ทั้งหมดถูกไหมคะต้องสรุปออกมาในรูปของการคำนวณให้เป็นนั่นเอง เอาละ กรณีเพิ่มเติมที่ได้จากการคิดคำนวณ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะกรณีเพิ่มเติมที่ได้จากการคิดคำนวณ ในกรณีที่สองตัวต่างกันเป็นตัวอย่างที่ขึ้นมาเพิ่มเติมเป็นข้อสังเกตที่ได้มาก็คือ เป็นจำนวนเต็มบวกค่าหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบค่าหนึ่งเหมือนกันแต่บังเอิญในกรณีนั้น ค่าสมบูรณ์มีความต่างที่เป็นศูนย์หรือนักเรียนบอกว่าค่าสมบูรณ์เท่ากันก็ได้ แต่ครูก็พูดในกรณีคำนวณ นะคะ พูดในกรณีคำนวณว่าอย่างไรว่าตัวตั้งเป็นเต็มบวกตัวบวกเป็นเต็มลบ ก็ต้องหาผลต่างค่าสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันศูนย์นะคะพูดในกรณีคำนวณนั่นเองต่างกันศูนย์ หรือค่าสัมบูรณ์เท่ากันไม่มีความต่างกัน ไม่ได้มากกว่ากันหรือไม่ได้น้อยกว่ากันในกรณีอย่างเนี้ย ผลของการบวกจะออกมาเป็นจำนวนเต็มศูนย์ นะคะไม่ว่าใครจะเป็นตัวตั้งนะเต็มบวกค่าหนึ่งเต็มลบค่าหนึ่ง ต้องหาผลต่างค่าสัมบูรณ์แน่นอน เพราะฉะนั้นเราได้ว่าในกรณีที่ค่าสัมบูรณ์เท่ากันของเงื่อนไขที่มีการบวก จำนวนเต็มบวกค่าหนึ่งจำนวนเต็มลบค่าหนึ่ง ตามกฎ ในการคำนวณเราบอกหาผลต่างค่าสัมบูรณ์ตอบเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบตามค่าสัมบูรณ์มาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ ไม่แสดงการเป็นค่าสัมบูรณ์มากของเต็มบวกหรือเต็มลบ เพราะค่าสัมบูรณ์มันเท่ากัน เกิดเงื่อนไขนี้ด้วยเพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะออกมาเป็นศูนย์ในกรณีค่าสัมบูรณ์เท่ากัน คำตอบจะเป็นศูนย์ไม่ใช่เต็มบวกไม่ใช่เต็มลบ นะคะเป็นเต็มศูนย์นะเป็นจำนวนเต็มเหมือนกันแต่เป็นจำนวนเต็มที่เป็นศูนย์ เอาละสรุปความคิดคำนวณได้ทีนี้ไปดูในแบบฝึกเนี่ยครูยังให้นักเรียนไม่หมด ต่อไปในแบบฝึกจะมีข้อสังเกตอื่นๆอีก เสร็จไหมคะสไลด์นี้เสร็จไหม ก็ไป